ครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ LOVEiS Family นะครับ
ครับผม
วันนี้มีผู้ชมนะครับ
ผู้ชมมากมายนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งน้องๆจาก
จากโรงเรียนจิตรลดา
ใช่ครับ
จิตรลดานะครับผมสงสัยจะติดใจแน่ๆเลย
ใช่ครับ
ปรบมือต้อนรับน้องๆจากจิตรลดาหน่อย นะฮะ
และในช่วงที่2นะครับจะมีการเปลี่ยน format รูปแบบรายการอีกครั้งหนึ่งครับ
ถือเป็นครั้งที่ 2 ของประวัติศาสตร์ของรายการ LOVEiS Family เลย ที่เราจะให้ มีผู้ชมในห้องส่งนะฮะแล้วก็มาถามคำถามเรานะฮะ
มีคำถามแขกรับเชิญเรา Interactive
Interactive มากนะครับเริ่มต้นจากคุณหลวงก่อนเลย
คุณหลวงครับ
เฮ้ยคุณจะไปไหน คุณจะไปไหนฮะ
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
ได้
อันนี้ก็เป็นรูปแบบรายการใหม่
เปิด ประตูทิ้งไว้นะฮะ คุณตู่
ถามเลยครับ
คุณนั่งอย่างนั้นเลยนะฮะ
คุณหลวงครับมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับคุณตู่ภพธรบ้างครับ อัลบั้มใหม่หรือว่าอะไรก็ได้ครับเรื่องทั่วไปก็ได้ครับ
ต้องใช้ใหม่ป่ะ
เอาอย่างนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรแค่อันเดียวก็พอแล้ว ก็อัลบั้มใหม่จะมีการเปลี่ยนลุคไหมครับ
นี่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับ อัลบั้มใหม่จะมีการเปลี่ยนลุคไหมจริงๆทุกอัลบั้มเนี่ย ไม่ค่อยได้คิดกันเยอะเท่าไหร่เรื่องลุคหรอกฮะพูดถึงคอนเซปต์เรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
ครับผม
ก็
ซึ่งค่อนข้างจะดูเต็มที่มากเลยในชุดนี้
ชุดใหม่ครับใช่ครับ
ฮะ
ลงทุนนะฮะ
ฮะ
ลง ครับ ลงทุนกับ ค่าอัลบั้ม
ศิลปินเพลง
อ๋อ
ค่ามิวสิกวิดีโอต่างๆนานาแต่เรื่องของไอเดียเรื่องของอะไรเนี่ยจะเป็นสิ่งที่พวกเรา
ไม่แต่ว่าออกมาสวยงามมาก
ใช่ครับ
ช่วยกันทำ
มักจะคิดกันเองเนื่องจากเป็นสิ่งที่เราสบายกับมันมากที่สุด
ฮะ
คือถ้าผมก็คิดให้เราก็ไม่ทำตามอยู่ดี
ใช่ใช่
ใช่
นี่ดีกว่า
ใช่ดื้อจะตาย
พี่บอยก็เลยไม่เป็นไรทำกันเองเลย
ฮะ
แล้วดูพี่บอยสิพี่บอยจะคิดเรื่องแต่งตัวอะไรให้พวกเราได้
ไม่นี่คือตัวอย่าง ไม่
นี่คุณดูถูกการแต่งตัวของผมอะฮะ
ผมเคยอยู่บ้านคุณมาก่อน
<laughs> คุณตู่
ผมเห็นแม่บ้านคุณเข้ามารีดผ้าตอนเช้าเช้า
แล้วเป็นไงฮะ
เสื้อสีฟ้าประมาณ10ตัว สีน้ำเงิน10ตัวเป็นลายนี้หมดเลย ฮะ
คุณตู่รู้ไหมครับมันคือคอนเซ็ปต์ของชีวิตของผม
ใช่ครับใช่ครับเป็นคนมีคอนเซ็ปต์
ครับการที่ เราไปที่ไหนแล้วทำให้คนอื่นเขาดูดีกว่าเรานะครับ นั่นมันคือคอนเซ็ปต์ของผมเขาเรียกว่า
ไม่ผมรู้สึกว่าเป็นการ branding หรือเปล่าว่า
ไม่มันคือเขาเรียกว่า lowest denomination นะฮะ คุณผมจะไปอยู่ที่ไหนจะไม่มีใครมีความรู้สึกว่าอยากจะอิจฉาผมเลย
นี่ผมอิจฉาพี่นะ
จริงเหรอฮะ
พี่แต่งเพลงเก่ง และพี่เป็นคนดีด้วย
แต่งตัวแบบเนี้ยฮะ คุณอิจฉาก็ไม่สมมติเราไป
อืม
ไม่ผมอิจฉาที่พี่แต่งแบบนี้แล้วทุกคนก็ยังนับถือพี่อยู่
ยืนอยู่
อืม จริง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 
มัน นี่มันด่าผมเนี่ยฮะ
แบบว่าแต่งไงก็ได้คนก็มีความเคารพต่อพี่เหมือนเดิมไม่ต้อง
ไม่แต่แซมพูดถูก ใช่ ใช่
อืม
ใส่สูทอะไรก็ได้ไง
แต่งอย่างนี้ไปประชุมก็ได้
แล้วผมแต่งไปผมโดนไล่ออกจากที่ประชุมเลยนะ แต่ว่าพี่แบบ branding มาตั้งแต่หลายสิบปีแล้วทำให้เขารู้สึกว่าเออพี่บอยก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ ผม
อื
แบบแต่ถ้าเขาไม่ใช่อย่างนี้เรา
ม
ก็จะไม่คุยกับเขาอะไรเงี้ย
นี่คุณพูดจริงๆใช่ไหม
ไม่แล้ว แต่งแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ฮะ
ต้องมีความเชื่อมั่นมากนะฮะ คือถ้าพูดถึงว่า ถ้าอย่างอัลบั้มบอยป๊อตไม่มีการบอกว่าให้พี่บอยใส่สูทพี่บอยก็จะใส่ชุดนี้ถ่ายปกอัลบั้ม
คำถามต่อไปครับ ใช่ฮะ
ซึ่ง
น้องชายผมบังคับ
น้อยคนนะที่จะ
จะกล้า
มีความมั่นใจแบบนี้
แต่ผมชอบอะผมชอบ
ฮะ
ใช่
นี่เป็นไอดอลของผม
โอเคครับ
ในการแต่งตัว
คำถามต่อไปเลยดีกว่า นะฮะ
ใครดี
ปลายฝนครับ
เออไปฝนไปยืนข้างพี่สแตมเลยลูก
ไม่เอาอาเจนมา
เจน
มีคำถามพี่ตู่ค่ะพี่ตู่
จะถามว่าก็แบบว่าอัลบั้ม <laughs> อัลบั้มแรกกับอัลบั้มนี้ต่างกันยังไงอะไรเงี้ย
โอ้ถามดีนะครับ
อัลบั้มแรกของอัลบั้มนี้ใช่ไหมครับ ก็ sound โดยรวมของอัลบั้มค่อนข้างแตกต่างครับ อัลบั้มที่แล้วเนี่ยมีโปรดิวเซอร์ชาวสวีเดน
เฮนริกอัลเกรน
ฮะ
เฮนริกอัลเกรนนะครับที่มีชื่อว่าโคโค่บอยตอนนั้นเขาใช้ชื่อว่าโคโค่บอยในการทำงานก็จะมี sound ค่อนข้างจะมีพวก อย่างที่สแตมบอกอะไรนะพลาสติกเหรอเวลา
อิเล็กทรอนิกส์เยอะ
พลาสติกนะ
ที่เป็นอะไรปลอมๆเป็นพวก synthesize พวก
สังเคราะห์นะ
สังเคราะห์เยอะๆเนี่ยครับซึ่งชุด
modern นะใช่
ๆแต่ชุด
นี้จะออร์แกนิกขึ้นมาแล้วก็จะมีความง่ายขึ้นนะจริงๆของดนตรีเพราะว่า
produce เองด้วย
ผม produce เอง
อืม
แล้วก็แต่งแล้วก็ arrange เองหลายๆเพลงในนี้ ซึ่ง มันการที่จะกลับไปอะไรที่ง่ายๆนี่คือเป็นสิ่งที่ผมชอบด้วย
อืมอืม
ครับผม sound ของพวกดนตรียุคเก่าๆพวกโมทาวน์พวก อย่างเพลงเนี้ยก็คือ
Stacks
doo-wop
อืมอืม
สไตล์แบบนั้นซึ่งเป็นยุคแบบไปถึง
อืม
50 ซึ่งคอร์ดเกิดอะไรมันไม่ยากขนาดนั้นนะฮะ
อืม อืมอืม
ใช่
Only you เป็นสไตล์นะ
ฮะ ขาทำไงฮะ
ตอนนี้พี่
ขาทำไง
ต้องดูขาพี่บอย
บอยฝึกซ้อมท่าเต้นมาแล้วสำหรับชุดใหม่ของตู่
ป๊อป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 นี่ ผมสอนเขาเอง
ฮะ
ฮะ
ครับ
ซึ่งเพลงหลังอื่นๆเนี่ยจริงผมได้ฟังแล้วนะครับ
ครับผม
ก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เพราะมาก
ผมก็ได้ฟังแล้วเพราะว่า
ขอบคุณมากครับพี่บอย
เท่มากอ่ะ
ตู่เขาจะส่งเพลงมาให้ฟังแล้วเราก็รู้สึกว่า ชุดนี้แบบ
มัน
simple แต่ว่าสวยงามมากครับ
เท่ดีใช่ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ก็
จริง
ขอเป็นกำลังใจให้คุณตู่ธร
ขอบคุณมากครับ
สุนทรยานกิจ พักสักครู่ที่เราจะไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงพูดทำไม ในแบบที่เป็นเพลงพูดทำไมจริงๆ